ทุกที่ที่มีสนามไว้ สุดยอดมาก
มาแล้วครับผม
เวลาไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็น
มาแล้วมาแล้ว
นะครับ
แล้วครับผมไปแล้ว
ที่เจอกันประจำนะฮะแทบทุกสนามครับลีลาการขับขี่ไม่ต้องห่วงครับ
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวดูลีลาการโชว์นะครับว่า
ดูเดือดแล้วครับดูเดือดแล้วครับ
อาจารย์เอจะโชว์เหมือนเวลาไปถ่ายทำเป็นพระเอกหนังหรือเปล่า
เอาละครับหมายเลข9ขึ้นมาแล้วครับสำหรับช่างเฟิร์สครับได้รับรางวัลหัวช็อตมาด้วยและตามด้วยหมายเลข48ครับวิเชียรบุญเกต
มาแล้วครับผม
และตามด้วยหมายเลข24อยู่ในตำแหน่งที่3ครับอนุรักษ์อักษรไทยเอาหัวฉีดครับ
แต่ละคนแต่ละคันนั้นดีกรีแชมป์นะครับสมัยก่อนนะตอนที่ยังหนุ่มอยู่นั้น มีดีกรีแชมป์รับประกันคุณภาพความมันอยู่แล้วนะครับแล้ววันนี้มาขี่ VIP 35 ปีขึ้นไปนี่ก็ถือว่า
มาแล้วครับ รุ่น 35 นะครับผม
อายุค่อนข้างจะเยอะนะครับ ความมั่นใจแล้วก็เทคนิคในการขับขี่นั้นต้องบอกไว้เลยนะเก๋าจริงๆครับ ดูครับไม่มั่นใจไม่แซงครับไม่มีโอกาสไม่เสียบครับ
ยังคงอยู่กับผู้นำณขณะนี้ครับหมายเลข9นะนั่นคือช่างเฟิร์สครับ ช่างนันพัฒน์วิริยะคนสากุลครับ
นักแข่งหมายเลข 48 กับหมายเลข 24 นะครับคู่นี้เป็นคู่รักคู่แค้นกันอยู่นะครับไปทุกสนามฝีไม้ลายมือพอๆกัน อยู่ที่ไหวพริบนะครับในการที่จะเสียบขึ้นไปใน้โค้งไหนอะไรอย่างไรนะครับ
ครับผมมาแล ว
เอาละครับ
แต่ก็ต่างคนต่างรู้นะครับ
ใช่ครับตอนนี้อนุรักษ์นั้นขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งที่2แล้วครับไล่ขึ้นมาแล้วครับ
โอ้ เว้นวรรคครับ นัดที่ดูนะเวลาดูการแข่งขันเนี่ยถ้ารุ่นมันๆเนี่ยมันจะเกาะติดกันเลยถ้ารุ่นนี้เขาจะล็อกคันเร่งไว้ครึ่งเดียวเพราะเธอเลยจากนี้บอกไม่ไหวอะบังคับมันไม่ไหวอะรถมันไม่ใช่คนที่บ้านนะ เราต้องเปิดดูไปเรื่อยๆไปตัวเองนะครับ มีแบบศึกษานะ ศึกษานะครับ
ตำแหน่งที่3นั้นเป็นของหมายเลข27นะครับพี่อ้วนนะครับหมายเลข27นั้นก็ขึ้นมาอยู่อันดับที่3แล้วครับ
สำหรับรุ่นต่อจากรุ่น VIP 35 ปีขึ้นไปจะเป็น 46 15 ซีซีโมโตหนึ่งนะครับขับรถไปรอเลยนะไปรอเลยนะครับ เสียงเครื่องของ 45 ซีซีโมโตหนึ่งนะครับขับรถไปรอเลยครับ วันนี้เรา ทำการแข่งขันทั้งหมด 29 รุ่นด้วยกันนะจำเป็นจะต้องขยับเวลาให้เร็วขึ้นนะครับและเราจะมอบรางวัลในช่วงที่ปรับปรุงสนามนะฮะ
เอาละครับ27นั้นเริ่มที่จะร้อนแรงขึ้นมาครับไล่ติดเข้ามาแล้วครับ24นั้นจะหนีรอดหรือไม่ครับสำหรับอนุรักษ์สอนไทย นะฮะตำแหน่งที่3นั้นไล่เบียดขึ้นมาครับสำหรับพี่อ้วนนะฮะอยู่ในตำแหน่งที่3แล้วก็เข้าลายในครับเข้าลายใน เร่งขึ้นมาแต่ยังไม่สามารถที่จะขึ้นตำแหน่งขึ้นมาได้ครับ24อนุรักษ์นั้นยังประคองในเรื่องของตำแหน่งอยู่แล้วก็เทลายในไปอีกครั้งครับเพื่อที่จะลดระยะทางครับ เบียดเข้ามาแล้วครับตำแหน่งที่2และที่3ครับตำแหน่งที่1นั้นจะเป็นของหมายเลข9นั่นคือช่างเฟิร์สครับธนันพัฒน์ ช่างเฟิร์สครับอยู่ในตำแหน่งที่1ครับ อยู่ที่2คันนี้นะครับหมายเลข24ครับกับหมายเลข27ครับใครจะหลุดใครจะไปครับ24นั้นก็เริ่มที่จะแรงขึ้นมาแล้วก็เบียดตีสู้ขึ้นมาครับจะขึ้นได้หรือไม่ครับ24อนุรักษ์ครับ อนุรักษ์นั้นเบียดเข้ามาครับเอ้าพลาดแล้วครับอนุรักษ์พลาดล้มลงไปครับทำให้ตำแหน่งที่2นั้นเปลี่ยนครับ27ขึ้นมาแล้วครับพี่อ้วนนั้นขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งที่2และนี่ฮะเริ่มติดขึ้นมาครับหมายเลข9นั้นอยู่ไม่ติดนะครับ27มาแล้วครับ อ๋อ27นี่เอกำแพงครับ27นะ อ๋อเปลี่ยนเบอร์ขึ้นมาครับปกตินั้น399ครับ ว่าทำไมถึง ไล่
แรงเหลือเกิน
แน่นอนเลยทีเดียวครับ27นั่นคือครูเอกำแพงครับจากครู399โมโตช็อปครับจะไล่ติดหรือไม่ครับตอนนี้ครับเหลือ เพียงช่วงของปลายเกมเท่านั้นครับเอกำแพงนั้นจะขึ้นได้หรือไม่ครับหมายเลข9นั้นก็โอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าช่างเฟิร์สนั้นเริ่มที่จะหนีครับเพราะด้านหลังของเขานั้นไม่ธรรมดาเลยครับสำหรับอาจารย์เอกำแพง
ศูนย์เดียวกันด้วยนะคาวาซากิเหมือนกันทั้งคู่ครับเดี๋ยวดูฮะ มีเวลาการขับขี่แล้วกัดไม่ปล่อยแล้วนะครับแบบนี้กัดไม่ปล่อยแล้วขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ สำหรับในรุ่นสูตร 65 cc โมโต 1นะครับเอารถไปเลยนะครับรายชื่อมาแล้วใช่ไหม รีบเลยครับรีบเลยเราไม่ได้รับรางวัลแล้วไม่มีเวลาเบรกนะครับต้องแผนถ่ายทอดสดยาวเลยนะครับยาวเลย
เอาละครับจะทันหรือไม่ครับสำหรับ ครูเอครับยังเหลือเพียงไม่กี่โค้งเท่านั้นครับแล้วก็ลดระยะทางไปขึ้นนิดนะฮะยังไม่ได้ครับ เอาละครับยังไม่ได้ครับระยะนั้นยังห่างเหลือเกินครับสำหรับครูเอกำแพง หมายเลข9ของเรานี่ก็ไม่ยอมเลยทีเดียวครับช่างเฟิร์สวันนี้ครับทำเต็มที่ ไม่ยืดครับนี่ครับดูการไล่ครับขึ้นมาครับไม่น่าจะทันแล้วครับสำหรับ ครูเอครับ
ดูโค้งสุดท้ายแล้วก็
มาแล้วครับมาดูอันดับหนึ่งนะครับผม
ส่งกลับลูกนั้นส่งสะบัดให้กับหมายเลข9ครับช่างเฟิร์สครับตามด้วยครูเอกำแพง ลายไม้ลายมือนี่ไม่ต่างกันนะจริงแล้วต้องบอกไว้เลยนะครับความเก๋า ความสดนะครับก็ ช่างเฟิร์สสดกว่าอยู่แล้วนะครับ